โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ map Uta Racing นะครับ วันนี้เราจะเป็นม้าแข่งวิ่งกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะเล่น map นี้เป็นยังไงครับ เพราะผมก็เพิ่งเคยเล่น เป็นครั้งแรกเหมือนกันลองเล่นอยู่ 2-3 รอบก่อนที่จะกดอัดนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเข้ารั้วอย่างนี้เลยนะครับ วิธีการเล่นนะครับก็คือการกด Q E Q E Q E ในการวิ่งนะครับ ก่อนที่จะเริ่มนะครับ จะมีให้เรากดปุ่มต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ ได้เริ่มต้นในการวิ่งที่ดีนะฮะ นี่หน้าหล่อๆของผมนะครับ ผมวิ่งไม่ค่อยเก่งนะ บอกไว้ก่อน ไม่ใช่เม้นมา อุ๊ยปีกากจังเลยครับ อะไรอย่างงี้ไม่มีครับไม่มีครับเพิ่งเล่นครับผมกด E กด E ครับ กด R Q ครับ แล้วเราก็กด Q Q E รอเลยครับ วิ่งหนีเลยนะครับ โอ้โห let's go แล้วเราก็ต้องรักษา stamina ของเรานะครับ ไม่ให้ มันเลยหลอดมากจนเกินไปนะครับ ถ้าอยากจะแซงก็ค่อยๆเลยหลอดครับ โอเค ผมนี่ ก็ ไม่ค่อยจะชำนาญเหมือนกันครับแต่เพิ่งรู้วิธีเล่นครับ ก็เล่นตามที่มันมีบอกครับ เล่นยังไงผมก็เล่นอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีเทคนิคอะไรทั้งนั้นนะฮะ วี <laughs> ดูทรงที่โหลท้ายๆได้เลย ดูดิเขาวิ่งกันโหดมากเลยอ่ะผมวิ่งกังๆ นี่ตัว R มันเอาไว้ทำอะไรนะ โอเค ใกล้ละใกล้ละใกล้ละโหที่7ละ ให้ตายเถอะ อ่ะ มากดปุ๊บ กดปุ๊บ กดปุ๊บ ได้ stamina มา วีนกด G แม่งเลยวู้ฮู้บูทไปแล้วจ้า โอ้โห ขนาดเขาวิ่งธรรมดาเขายังวิ่งแซงเลยอะคิดดู แล้วเราวิ่งกดบูทขนาดนี้ยังไม่แซงเขาเลยอะ ให้ตายเถอะ มา อุ้ย โอ้โห มีท่าแอนิเมชันอย่างเท่ ผมกด G ไม่มีอะไรเลย เพราะผมไม่ได้สุ่มยังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ย หกล้ม เฮ้ย ไม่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  ที่หก อย่างแย่เลยครับ ที่หก อะไรวะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ที่โหลเนาะ นะครับ สำหรับแบบนี้นะครับ โอ้โหเขาแบบมีท่าดีจงดีใจแบบสุ่มมาผมไม่มีอะไรเลยนะครับ ดูซีล่างเนี่ยที่หนึ่งแบบ8 วิประมาณ8 วินะครับ ก็ถือว่าห่างโคตรๆเลย อะ แล้วเรามาลองมาดูระบบเมนูกันบ้างครับ โดยที่ระบบเมนูนะครับก็จะมีให้สุ่มนะครับก็จะเป็น นี่ครับอุมัสนะครับสามารถสุ่มสไตล์การวิ่งได้นะครับก็จะเป็น common ครับ 55% ครับฮารุอุราระละนะครับ55% นะครับสำหรับ uncommon ครับ 30% ครับ แอร์กรุ๊ปอ่ะ แย่แล้วครับผมลืม กด หยุดวิ่งครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราวิ่งอีกรอบนึงครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูใหม่นะครับ รอบนี้ผม เอาที่อะไรดีเอาที่โลไหม หรือเอาที่หนึ่งดี มันซูมหน้าผมทุกรอบเลยเว้ยหรือว่ามันเป็นทุกคนวะมันต้องซูมหน้าตัวเองอย่างงี้ปะ เกี่ยวปะเกี่ยวปะ นะครับ มา เราก็เอาเท่าที่ได้ครับเราไม่ใช่คนเก่งอะไรนะครับ โอเค เริ่มวิ่งได้ครับ วิ่ง ไปเลย Let's go โอ้โห มันแบบว่า วิ่งกันเร็วจังเลยทำไมเราวิ่งท้ายๆอย่างนี้ โอ้โหใช้บูท แล้วยังตามแทบจะไม่ทันแล้วอ่ะ คือคุณพี่เก่งกันจังเลยครับคุณพี่ spacebar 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 เอา stamina ขึ้นมา โอ้วิ่งตามไม่ทันเลย โอ้โห มันเป็นที่เราเองแหละเรามัน กระหลงโป้งเองนี่อ่ะเฮ้ยเฮ้ย stamina หมด <laughs> Oh no โอ้วิ่งตาม มาแล้วครับ โอเค รอบนี้พลาดรอบหนึ่งรอบสอง รอบสามชาร์จอืด เออ โอ้โหขนาดวิ่งเต็มที่แล้วยังไม่แซงข้างหน้าเลยคิดดู โอ้โห โหเขา มันต้องโหดขนาดไหนเนี่ยหรือว่ามันเป็นที่สไตล์ครับสไตล์มันมี stamina มากกว่าหรือเปล่า โอ้โห มาอีกแล้วครับ ulti มีทั้งดนตรีทั้งเพลงครบ ดูก็รู้ว่าใครชนะ โอ้โห ไม่ต้อง หลับตายังรู้ว่าใครชนะ โอ้ ที่ห้าลองโหลเพราะที่โหลไม่ได้วิ่ง โอเคครับ อ่ะ มีท่าโพสชนะอีก นะครับ
おっちゃん、見とるか？
ครับ สุดยอดเลยครับคุณพี่ ที่หนึ่งครับ ชูเลขหนึ่งไปเลยนะฮะ 42.81 เนาะ โอ้ น่าจะ ห่างกันหลายหลายหลายล้านวิ โอเค เดี๋ยวผมกด unready ก่อนนะครับ โอเค ในเรื่องระบบสุ่มนะครับ ตอนแรกเราที่อยู่ที่ uncommon ใช่ไหมครับ 30% นะครับ rare นะครับ อยู่ที่ 13.5% ครับ ก็จะมี ไดวะนะครับ Scarlet นะครับ Gold Ship นะครับ ที่เหลือก็ข้างล่างครับ Legendary ครับ 1.5 ครับ อ่ะ สำหรับตัวของการสุ่ม emote นะครับ ก็จะมีแบบ emote ต่างๆนะครับ MVP ครับ ก็เมื่อกี้ครับ ที่มี Animation MVP นะครับ ก็จะสุ่มได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ Name Tag ครับ 2,500 ครับ ใครจะสุ่มก็สุ่มครับ Opening ครับ สำหรับ แบบอยากมีท่า Warm Up ต่างจากคนอื่นๆนะครับ ก็สามารถกดสุ่มได้ครับ มันก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ โอเค สำหรับแบบนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กด Subscribe ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ